มาแล้วจ้าแอสมิสเตอร์บอลของแท้อาจารย์ยุทธนาฉีกขาดลางเฮียอ๊อดสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องเขามาพอกับแอดมินในรอบปลายเนาะจ้ะในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะพี่น้องก็ใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ เลยรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่ทางของ S มิสเตอร์บอลกันก่อนเลยรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาสิบหกตุลาคมเพิ่นก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างแล้วจ้ะ ศูนย์หกกับห้าหนึ่งนะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นของแท้แน่นอนนะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือเจ็ดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่และหนึ่งศูนย์สี่เนาะจ้ะต่อด้วยชุดสองโตเพิ่นก็ให้ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสี่และเก้าห้าได้อพี่น้องเด้อชุดสองโตที่เน้นให้ก็คือศูนย์สี่ได้อพี่น้องเด้อแอสมิตบอลลงให้ในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะก็แคปไปเบิ่งจดไว้เบิ่งกันนะจ๊ะแล้วก็ไปหาซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อของแท้แน่นอนจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ยุทธนากันต่อเลยจากรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้าเนาะจ้ะ ต่อด้วยหลักสี่แล้วก็หลักสองเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นคือห้าเด่นบนหาพี่น้องคู่โตดเพิ่นให้สองกับห้าเด้อจ้ะ ชุดสามตัวที่ให้ก็คือเก้าเจ็ดสอง สองห้าสี่ แล้วก็เจ็ดห้าสองเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยเลขจับคู่เนาะจ้ะจับคู่ให้แล้วก็คือห้าสองห้าเจ็ด เจ็ดสอง ห้าสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามห้าสามแล้วก็เจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเด่นล่างหลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด่นเจ็ดล่างสามกับสี่นะจ๊ะจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดสองห้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามห้าสามและเจ็ดหกอาจารย์ยุทธนา มาต่อกันที่แนวทางของฉีกขาดล่างมาจากรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้างวดนี้เพิ่นก็ ให้วิ่งที่ลักหาเด้อพี่น้องเด้อฉี่ล่างวิ่งหาจุดสองตัวที่ให้คือหาหกกับหาเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหาหกแล้วก็หาเจ็ดแนวทางฉีกขาดล่างไห้มาตัวเลขบ่หลายเนาะจ้ะสองหางเด้อพี่น้องมักก็ไปหา จัด lottery ติดเอาไว้เด้อจ้ะ มาต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยเฮียอ๊อดเนาะจ้ะหนึ่งพฤศจิกายนซึ่งวันนี้เฮียอ๊อดเพิ่นก็ให้สามสี่เด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้เก้าหนึ่งสี่เด้อจ้ะสามตัวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งสี่สองตัวเม็ดเดียวให้สามสี่เด้อจ้า มักก็ไปหาจัด lottery กันเด้อจ้ะแนวทางเฮียอ๊อดสามสี่เก้าหนึ่งสี่ แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของ แอส มิสเตอร์บอลอาจารย์ยุทธนาแนวทางฉีกขาดล่างทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ้ะก็มักไผก็จัดผู้นั้นไปเด้อจ้ะตามสุคนบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อเอาตามที่ตัวเองมัก ตัวที่ตัวเองชอบเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า